สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอคนยิงปลาครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่เขื่อนครับ มาที่ท้ายเขื่อนครับผม นี่เขื่อนท้ายเขื่อนครับ มาดูว่า จะมีตัวเข้ามาในซอกนี้หรือเปล่าครับมันเป็นซอกที่ เป็นเครื่อง ดูดน้ำเขา เดี๋ยวผมมารอเฝ้าดูว่า มันจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันตกมา2-3 วันซ้อนแล้วครับ ออกไปไหนไม่ได้แล้วครับผมเพิ่งจะได้ออกมาวันนี้นะครับเพิ่งจะมีแดดวันนี้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามชมผลงานกันเลยดีกว่าครับผม มีซากปลาลอยมาครับท่านผู้ชม มันเป็นปลาข้าวใหญ่อะ มันตาย ลอยมาตัวนั้นตัวหนึ่ง เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเพิ่งลอยมาถึงตัวในปลาหญ้าอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้มันเป็นอะไรตาย ปลาตายเยอะครับ ไม่รู้มันเป็นที่อะไร น้ำก็ <laughs> ไม่น่าเสียไม่น่าเน่า แต่ปลาตายก็แปลกอยู่นะ หรือว่าไอ้โดนไล่กัดหรือเปล่าเฝ้ามาเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในอีกครับเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับผม ตรงนี้ผม ไม่เฝ้าแล้วคือว่า ยืนมาพักหนึ่งแล้วก็ไม่มีตัวลอยเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับนู่นครับ ตรงนู้นนะครับ นู่นเลยข้างในนู่นเลย ปลาใหญ่จะไม่ได้ซัดแล้ว น่าจะได้ซัดปลาน้อยนะมั้งเนี่ย พอได้ไปปิ้งส้มตำ ไม่เข้ามาใกล้ด้วย ไม่ขึ้นด้วย ได้3-4 ตัวพอไปปิ้งตำส้มตำนะพี่นะ หรือเปล่าเนาะ ไปติดข่ายพลาสติกเฉยเลย ติดข่ายพลาสติกเฉยเลย ตะเพียนน้อย ขึ้นมาสักทีเถอะ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้จะซัดอยู่ นี่มันตัวเล็กไปไม่กล้าซัดซัดไปก็ ถ้าจะไม่โดนนะครับ รอให้มันขึ้นมาเน่งๆนะ ค่อยซัด ซัดเลยดีฟ้า โดนของมัน กลัวไม่ได้ยิง กลัวไม่มีปลาให้ยิง ชิงยิงปลาน้อยไปก่อน เพียงไม่รู้พี่น้อง ซัดกันเลยครับพี่น้องโดนปอไม่รู้ โดนปอไม่รู้พี่น้อง ครับโดน ครับโดน ครับโดนครับโดน น่าจะเป็นปลานิลนะ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมเอาขึ้น ครับเอาขึ้นกัน นี่ครับพี่น้อง ไซส์โอ้โห ตัวนี้ตกครึ่งโลแล้วครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่สวยสวยครับไซส์สวย ไซส์สวยครับ น่าจะโอ้ยครึ่งโลได้ครับครึ่งโลได้ ไซส์นี้ นี่เลย ปลานิลไซส์สวยครับ นึกว่าจะไม่โดน โอเคครับเก็บปลาเลยครับ ตรงที่ยิงได้เมื่อกี้นะครับ เก็บปลายังไม่เสร็จเลย กำลังเอาสายออกจากตัวปลา มันมาลอยขึ้นนี่สองตัว พอทำเสร็จปุ๊บมันหาย <laughs> ฝนตกปล่อยๆครับ ตอนยังไม่ยิง ไม่มีฝนครับ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดปล่อยๆ เดี๋ยวตามดูครับ ผมคิดว่ามันจะล่องช่องนี้แล้วครับ ห่างเขื่อนนะครับ ไม่มีที่นั่ง เดินครับเดิน ต้องเดิน เดินห้ามันเลย เลาะริมตลิ่งมาเลยครับ เลาะริมตลิ่งมาเลย ต้องเดิน เลาะริมตลิ่งครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม มองอะไรไม่เห็นเลยทีเนี้ย ไม่เห็นเลย ครึ้มแล้วจบแล้วไม่เห็นเลย จบแล้วครับมองไม่เห็นแล้วครับ โอ้ ดูเมฆครับ ดูเมฆครับมืดตึบเลยครับ <laughs> ฝนจะมาแล้วครับ ดูเมฆครับมืดเลย ฝั่งนู้นพอมีแสงน้อยๆ ฝนจะมาแล้วครับ สงสัยจะได้ตัวเดียวนั่นนะครับ กลับบ้าน ลองนั่งตรงนี้ดู เฮ้ยนี่ เจอแล้วครับเจอแล้ว เดี๋ยวมันล่องลึกครับปลาตะเพียน โอ้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวจะลองลง เดินลงมาดักมันฝั่งนี้ครับ แต่มันไม่แดดนี่แหละถ้ามันแดดน่าจะเหมาะอยู่ครับ มองไม่เห็น จบแล้วมองไม่เห็น คลิปนี้ ก็คงจะไว้แค่นี้แล้วครับ ฝนตกครับ ปลานิลตัวหนึ่งครับ ไซส์ก็ประมาณครึ่งโล ครึ่งโลได้อยู่ครับครึ่งโล ฝนตกครับ มองจะไม่เห็นเข้าเลย เขาลูกนู้นมองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ โอเคครับเดี๋ยวกลับกันเลยดีกว่าครับหนึ่งตัวครับไม่แห้วครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเอคนยิงปลาธรรมดาครับผม ขอบคุณครับ ไข่ใช่ไหม ไข่แก่แล้วอะมันใกล้จะนี่แล้ว ปล่อยเลยเทเอาน้ำที่ออกเลย พอ ไปป่วย เดี๋ยวปิ้ง